สวัสดีค่ะหลิหลิงจากเพจสวนแดงจินดานะคะ เพจสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะหลิงจะมาสอนทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ตัวฮอร์โมนนมสดเนี่ยเขาจะมีสารอาหารนะคะที่ช่วยเร่งใบเร่งเร่งผลนะคะ ให้ต้นไม้เนี่ยขึ้นได้เร็วนะคะ วันนี้เราจะมาบอกอาข้อมูลแบบละเอียดยิบเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือส่วนผสมนะคะของการทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็จะมีนมสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี นมเปรี้ยวนะคะ แนะนำให้เป็นยาคูนะคะ เพราะว่าจะมีจุลินทรีย์เยอะนะคะ มันเพราะมันง่ายเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เราจะทำสูตรนี้นะคะ ง่ายๆกันเองที่บ้านนะคะ เราจะหมักไว้แค่สามวันเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันเลย เตรียมขวดขวดเปล่าที่ไม่ได้ใช้นะคะ เอานมใส่ เอานมใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งขวด ที่จริงก็เอาขวดเล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าหลิงไม่มีหลิงเอาขวดใหญ่นะ ใส่ไปเลย นมใส่ไปนะคะ แล้วก็จะใส่นมเปรี้ยวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ จะใส่แรงไปเลย <laughs> มันหกนิดนึงนะคะ เราใส่นิดนึง เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสองช้อนชานะคะ ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าให้มันให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็จะหมักแบบนี้ไว้นะคะ สามวันนะคะ แต่ว่าทุกๆวันเราต้องมาเขย่ามันนะคะ เราเวลาเรา ปิดค้างไว้แล้วก็จะเปิดฝาไว้นิดนึงให้ให้มันระบายอากาศนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะมีแก๊สนะคะ แล้วก็จะระเบิดนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บเขาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้มันจะหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้วันที่สองนะคะ ก็ยังเป็นนมอยู่เลยนะคะ เพราะเมื่อคืนอากาศเย็นเนาะ เราก็เขย่าเหมือนเดิมค่ะ เขย่าเขย่าเขย่า เราจะหมักอยู่สามวันด้วยกันนะคะ อันนี้คือวันที่สองนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่านมกับน้ำมันแยกกันนะคะ เราก็เอามาเขย่าแล้วค่ะ เขย่าว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะครบวันที่สามนะคะ เราก็สามารถเอาไปรดน้ำได้เลยค่ะ วันนี้วันที่สามนะคะ มันก็ออกเข้มข้น เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนนะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เขย่าไปค่ะ เขย่าค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรา มารดกันค่ะ อัตราการใช้นะคะ อันนี้น้ำประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ หลิงก็จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ
ดูดู
นะคะ ประมาณหนึ่งฝาเลยนะคะ ก่อนใช้ต้องเขย่านะคะ
ดูดูดู
กลิ่นเหมือนนมบูดนะคะนี่ เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ นี่ใช้เพียงแค่หนึ่งฝานะคะ กับหนึ่งหนึ่งลิตร ใส่เข้าไป แล้วก็เก็บไปใช้ต่อได้ค่ะ แล้วก็ ปิดเลยค่ะ ค่ะ คนนี้อยากกินนมนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะ ไปเลย